สวัสดีครับ ผมนายดาบตำรวจธนวัฒน์ว่าพิทักษ์ทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกรของวัดพระธาตุดอยหัวฝาย วันนี้มีการสวดฉลองพระบรมสารีริกธาตุพระปัจเจกธาตุพระอรหันตธาตุเป็นการสวดบูชาตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นมา สวดเสร็จแล้วก็ประมาณวันที่ 17 นะครับ จะเริ่มทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นสู่ยอดเจดีย์ของวัดพระธาตุดอยหัวฝาย จะใช้เวลาประมาณ 3 วันตั้งแต่ 17 ถึง 19 มีพระธาตุพระอรหันตธาตุประมาณ 200 องค์ ก็ต้องใช้เวลาในการบรรจุเพื่อประดิษฐานบนยอดเจดีย์นะครับ ที่นั่งทำอยู่นั้นคือการบรรจุพระผงนะครับ พระผงทางวัดได้จัดสร้างขึ้นไว้ 84,000 องค์ เพื่อจะได้บรรจุพร้อมพระบรมสารีริกธาตุนะครับ บนยอดเจดีย์ก็จะมีญาติธรรมและก็ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เป็นแรงศรัทธาสามัคคีกัน โดยไม่มีการเรียกร้องใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นความสามัคคีและศรัทธาในครูบาอาจารย์ และก็ศรัทธาในพุทธศาสนาของเรานะครับ เพื่อจะให้งานนี้สำเร็จไปด้วยดี อยากจะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันสร้างพระเจดีย์องค์นี้นะให้สำเร็จลุล่วงก็อยากจะขอเรียนเชิญบอกกล่าวไปทั่วทุกสารทิศให้มาร่วมกันบุญยิ่งใหญ่ครับบุญยิ่งใหญ่การสร้างพระธาตุพระเจดีย์ธาตุนี้ทำได้ยากมากๆครั้งสมัยพุทธกาลก็ยังเคยมีนะว่าการสร้างเจดีย์เนี่ยพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ท่านก็เคยสร้างมาท่านถึงได้บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเราทุกวันนี้นะครับขนาดเจดีย์ทรายนะครับก็ยังได้บรรลุถึงเป็นพระพุทธเจ้า และพวกเราถ้ามีโอกาสได้สร้างพระเจดีย์เนี่ยเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นอธิธาตุของพระพุทธเจ้าก็เหมือนตัวแทน เราได้กราบไหว้สักการะบูชา คนทั่วไปก็ได้มากราบไหว้สักการะบูชา คนที่สร้างเจดีย์นี้อานิสงส์ย่อมมีมากมายก็ขอเชิญชวนทุกผู้ทุกคนนะครับที่ได้ยินได้ฟังได้เห็นก็อยากจะขอเชิญชวนมาร่วมนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 สิ้นสุดวันที่ 19 ครับบรรจุพระอรหันตธาตุนี้ใช้เวลา 3 วันเหตุที่ 3 วัน เพราะว่าพระธาตุเนี่ยมีประมาณ 200 องค์พระอรหันตธาตุต่างๆนะครับรวมแล้วประมาณ 200 องค์ ก็จะใช้เวลาบรรจุนานหน่อยนะขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ